สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่อันนาแล้วก็พี่บิ๊กไบนะคะ
สวัสดี
ซอยยายอ้อยเลี้ยงน้องอีกแล้วจ้ะ เล่นกับน้องดีๆค่ะลูก น้องไอวา น้องก็มากมากพี่น้องมักหยอกคัก ไอวาก็ได้ อย่าหยอกน้องดีๆลูก
น้องต้องสำคัญ
มึงผู้หนึ่งก็นอนมึงนั่นละพี่น้องแต่ละมือ งานยายอ้อย อย่าเล่นแรงค่ะ ไม่เล่นแรงไม่เล่นแรงนะคะลูก เรามีความสุขหลาย ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ละมื้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำให้เด้อจ้า จ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ส่งสิเมื่อยแล้วคนน้อยก็ได้ สวัสดีค่ะ